สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับ วัดบ้านเด่นนะครับหรือว่าวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนนะครับผมก็ ถ่ายคลิปไว้เยอะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปกับการ ท่องเที่ยว เชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แตงนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับหลายๆคลิป ที่ เสนอไปก็รับชมกันทุกคลิปทุกคลิป ตอนนี้ก็ ใกล้แล้ว ต่อไปก็ออกพรรษานะครับทำบุญศาสตร์ ก็ศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาอื่นๆก็เหมือนกันก็ต้องมีเทศกาลทุกเทศกาล แล้วแต่ ศาสนาใดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพุทธนี่ก็ อีก ไม่นานก็ออกพรรษานะครับช่วงนี้ก็เป็นศาสตร์ไทย นะครับศาสตร์ไทยก็ เป็น ของศาสนาพุทธนี่แหละครับของจีนก็มีนะครับศาสตร์จีน <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม ก็ ชมความสวยงามของวัดบ้านเด่นนะครับ อำเภอเมืองแกลน วัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกลนแต่ไม่ใช่แต่เป็นแม่แตงนะครับแม่แตง ผมก็เสนอไปหลายคลิปแล้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ถ่ายสถานที่ภายนอก ก็จะจบคลิปนี้เป็น คลิปปิดท้ายของวัดนี้นะครับผมความสวยงาม ก็ ไปหาชมกันได้นะครับไปเที่ยว ช่วง 2-3 เดือนที่จะถึงนี้ก็อากาศจะดีหนาวเย็นสบายนะครับไปดู ปุยเมฆปุยหมอกนะครับ กับเมืองเชียงใหม่ เชียงรายอะไรไปโน่นเลยครับผมก็ พูดไปเรื่อยนะครับเพราะว่าทางเหนืออากาศดีสวยงาม เพราะว่าเราอยู่แต่ พื้นที่มีแต่ตึกรามบ้านช่องนะครับ เกะกะไปหมดมองอะไรก็ไม่ได้เห็นแบบ พื้นที่โล่งนะครับ ใครไปอยู่ณจุดตรงนี้ก็จะชื่นใจ วัดบ้านเด่นเนี่ยก็ คือเด่นนะครับคำว่าเด่นก็คือ สูงเนินเห็นเด่นเป็นสง่านั่นแหละครับ ความสวยงามของวัดนี้ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับกับทุกๆคลิปทุกคลิปของผมนะครับ ถึงยังไงก็มาสนับสนุนในการรับชมกันตลอดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับภาพสวยๆนี่ด้วยนะครับ สวยงามมากๆ นี่กระถางนะกระถาง <laughs> ก็ภายนอกของวัดนะครับ บรรยากาศก็ครึมๆนิดหน่อย ฝนก็ ใกล้จะตกประมาณนั้นแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งที่สนับสนุนในการรับชมก็ขอให้มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆท่านนะครับ ที่มาชมจนจบนะครับ ก็ ขอให้ ทุกๆท่านมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับผม